วันนี้นะคะตาลก็มาส่งมอบรถยนต์อีกหนึ่งคันนะคะ อยู่กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราทำความรู้จักลูกค้ากัน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องอ้นนะคะ คุณธนวัฒน์เนาะอันนี้พักอยู่แถวไหนคะ
โคกขามครับ
โคกขามนะคะ วันนี้มาออกรถ Isuzu
ครับ
นะคะ รุ่นไหนเอ่ย
ไปแคบครับ
สเปคแคปนะคะสอบถามหน่อยทำไมถึงเลือกเป็นยี่ห้อนี้
ครับ มันเป็นความชอบเลย
ความชอบ
ครับ
ใจตั้งแต่แรกเลยอะเลือกมาเป็น Isuzu ตัวนี้เลยไหม
ถ้าตอนแรกก็ชอบเชฟมีเชฟ
เชฟ อืม
เพราะตอนนี้มันไม่มีแล้วพี่
ไม่ <laughs> ก็เลยมาเป็น
ใช่ Isuzu
Isuzu นะคะ แต่ยังไงก็เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ
ครับ
แล้วตั้งแต่ทำสัญญาจองจนวันนี้เลย บอกเล่าความรู้สึก การบริการของพี่หน่อย
บริการดีมากครับต่าง
<laughs> โอเค ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะนะก็ยังไงฝากแนะนำคนที่โรงงานมาซื้อนะคะ แล้วก็หลังจากออกรถไปแล้วก็ขอให้อ้นเฮงๆรวยๆขับรถปลอดภัยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าไปสัมภาษณ์ลูกค้ารายไหนฝากติดตามด้วยนะคะ
เรา